เนี่ยครับพี่กบพามาดูนะนี่คือช่างมือหนึ่งเลยนะครับกำลังทำบ้านให้พี่กบอยู่เนี่ย ก็ เดี๋ยวพี่กบให้ดูบรรยากาศนะให้ให้ให้ดูบรรยากาศอ่าเขาเรียกว่า รีโนเวทบ้านนะฮะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะหลังเก่าๆของพี่กบเนี่ยรีโนเวทก็คือได้ช่างเนี่ยแหละนะช่างเจ๋งเนี่ยมา หลายๆท่านอาจเคยดูนะงานที่ช่างเจ๋งทำนะพี่กบเคยลงคลิปไว้ ไว้ มาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะว่า อ่านี่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังเตี้ยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ ทำไปพอสมควรนะฮะอ่าตอนนี้ก็กำลังทำหน้าบ้านนะครับ กำลังทำหน้าบ้าน เนี่ยฮะตรงนี้ก็ บ้านไม่ได้ยกสูงมากก็เลยต้องมาปรับนะเรื่องของระบบ รางระบายน้ำอะไรต่างๆแล้วก็นี่ หน้าบ้านตอนแรกเนี่ยตรงนี้ไม่ได้คิดอะไรพอทำไปทำมาแล้ว จะต้อง ทำเป็นห้องเก็บของด้วยแล้วก็เป็นห้องรับแขกด้วยนะ ก็ พื้นที่ใช้สอยให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย เดี๋ยวพี่กบพาไปดูภายในนะว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเนี่ยภายในนะครับ <laughs> นี่ฮะภายในนี่นะครับ ก็ ทำมาภายในเนี่ยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้วล่ะนะ อ่า นี่ครับอ่ะหันมาดูฝั่งนี้บ้าง พี่กบจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้เยอะนะฮะแต่ว่าให้ดูพื้นๆนะครับว่านะครับ ช่างเจ๋งเนี่ยทำบ้านให้พี่กบนะเป็นช่างฝีมือดีจริงๆนะคนหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็ห้องนอนนะครับ อ่า อ่าเนี่ยครับ ก็ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ อ่าแล้วก็ให้ดูนะครับนี่ตรงนี้ก็รับแขกมุมรับแขกนะครับ แล้วก็ดูครับ ซุ้มประตู เป็นยังไงนะอันนี้ก็ห้องครัว ก็เป็นบ้านหลังไม่ใหญ่นะเพราะนั้นมันก็ ทำ ใช้งบไม่สูงมากนะครับ อ่าโต๊ะกินข้าว โต๊ะกาแฟ แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่คือบรรยากาศ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ ไปชม นะไปคุยกับช่างเจ๋งนะว่า เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับช่าง เขาเรียกว่าอะไรแบบนี้
จับเสียมอยู่ครับ
จับเสียม
ครับผม
อืมนะก็เป็นการจับเสียมหน้าต่างนะครับ อ่านี่ก็ ที่ทำอยู่นะ ตอนนี้ น้องบีนะก็กำลังทาสีนะครับทาสีไปด้วยนะถือโอกาส ช่วยนะครับ ทาสีด้วย ด้านนอกก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับยังไม่ได้ฉาบและทาสี อ่ารอช่างเจ๋งกำลังทำภายในอยู่นะครับกำลังจับจับเสียม
จงเก็บใจรอ ขอจง
ก็ถือว่าเป็นบ้านนะฮะที่ช่างเจ๋งเนี่ย ทำ ทำเป็นหลักนะฮะนอกนั้นก็มี <coughs> แรงงานนะ คนอื่นช่วยด้านแรงงานนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วโดยเนื้อหาแล้วนะช่างเจ๋งเป็นคนที่ ทำด้วยตัวเองนะถึง เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อืม
ว่ามันแห้ง <laughs> ไม่มีแดด
อื ม อืม
ไหลอีกเลย
มันจะไหลเหรอ
มันก็ยุ่งอย่างนี้เลยพี่กบมันไม่สวยไงมัน
อืม
มันตกลงมามัน
อืม
มันแห้งก่อน มันไม่มีแดดไม่แดดเป็นแห้งแล้วตอนนี้
อืม
รอให้มันมา